Benz CLS 300D นะรุ่นที่ทุกคนตามหานั่นเองครับ หน้าตาเท่ๆ AMG สไตล์แบบนี้นะฮะต้องซื้อรุ่น AMG เท่านั้นนะครับ เลขไมล์ 85,000 กิโลเมตรนะฮะและถ้าเทียบกับ CLS ปีเดียวกันในท้องตลาดผมการันตีเลยว่าคันนี้ถือว่าไมล์ต่ำมากๆเลย สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ NP Auto Trade มือหนึ่งเรื่องรถมือ 2 นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ MercedesBenz CLS 300D นะรุ่นที่ทุกคนตามหานั่นเองครับ วันนี้ผมได้สวยๆเข้ามา 1 คันนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่พลาดไม่ได้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะมาพร้อมกับฝากระโปรงใหม่แล้วเป็นฝากระโปรงโหนกนะครับแล้วก็คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันดีกว่าครับว่าคันนี้ที่ได้เข้ามามีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะเริ่มต้นที่ไฟด้านหน้าครับไฟด้านหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงออปชันเนี่ยก็จะให้มาเป็น Multi Beam LED เลยนะแล้วก็ดูสภาพโคมใสปิ๊งเลยนะโปรเจคเตอร์ต่างๆ Daytime ต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ หน้าตาเท่ๆ AMG สไตล์แบบนี้นะฮะต้องซื้อรุ่น AMG เท่านั้นนะครับ แต่ที่ยิ่งโดดเด่นไปกว่านั้นคือกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น GT สไตล์นั่นเองครับ AMGPackage นะด้านล่างชายด้านล่างเนี่ยจะตัดมาพร้อมกับโครเมียม และด้านหน้าคันนี้ให้ออปชันมาเป็นเซ็นเซอร์กันระยะ 6 จุดให้เลยนะ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ตรงบริเวณโลโก้นะครับก็จะมีกล้องให้ด้วยนะ คือคันนี้เนี่ยเวลาเราถอยจอดเนี่ยจะมาพร้อมกับ 360 องศาเลยครับ ล้อแม็กนะครับก็เดิมทีว่าสวยแล้วเป็น AMG อันนี้ไม่สะใจนะฮะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นสไตล์ GT AMG นั่นเองครับ ให้มันล้อกับกระจังหน้านั่นเองครับ ส่วนยางตัวนี้เนี่ยเราก็จะให้มาเป็นยางปี 2025 ซึ่งเจ้าของคนถัดไปที่จะใช้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางละใช้ยาวๆเลยนะครับ สีสันโดยรวมด้านข้างสีเต็มเช่นกันครับริ้วรอยต่างๆ ตามมือจับแทบไม่มีเลยนะครับ และออปชันดูครับกระจกข้างไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED blind spot ต่างๆ มีให้หมดนะครับ ภายในของเขาตัวนี้นี่ครับจะให้มาเป็นสี two-tone ดำแดงครับ และให้เป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมหมดเลยนะ เป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ ตรงกลางของเขาตัวนี้จะให้มาเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ออปชันนะฮะพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวามีให้หมดดีไซน์สไตล์ AMG นะครับ และที่ผมชอบมาก ๆ คือภายในของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Ambient Light นะครับ เครื่องเสียง Burmester นะเป็น High End ของเขานั่นเองครับ แล้วก็หลังคาตัวนี้จะเป็นหลังคา Panoramic Sunroof จากโรงงานเลยครับ เลขไมล์ 85,000 กิโลเมตรนะครับและที่สำคัญคันนี้ประวัติศูนย์ตลอดต่อเนื่องชัดเจนทุกระยะด้วยนะ ถ้าเทียบกับ CLS ปีเดียวกันในท้องตลาดผมการันตีเลยว่าคันนี้ถือว่าไมล์ต่ำมาก ๆ เลยครับ ความสวยงามของ CLS นะฮะอยู่ที่ด้านหลังของเขาเลยนะ ไฟท้ายนี่จะเป็นแบบ Full LED เซนเซอร์ถอย 4 จุดมีให้นะ แล้วก็กันชนท้ายนะมาพร้อมกับท่อคู่สไตล์ AMG นั่นเองครับ และความเท่ไปกว่านั้นนี่ครับ ฝาท้ายเวลาต้องการเปิดนะฮะ เปิดอย่างนี้ครับ เปิดตรงโลโก้ Benz สวยมากนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ คันนี้อยู่ครบหมดนะครับ ก็ซื้อไปไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมละ โดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะ และใครที่เลือกรถยนต์มือสองไม่เป็นนะ กลัวว่ารถจะชนหนักน้ำท่วมมาปรับแต่งเลขไมล์มาสบายใจได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวทุกจุดเลย ด้านข้างตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับจากโรงงานอยู่ครบหมดน็อตประตูเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะนะครับโครงสร้างการันตีให้เดิมแน่นอน และโครงสร้างด้านหลังนี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยรถสวยๆเนี่ยดูง่ายเห็นไหมครับเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกจุด ไม่มีร่องรอยการซ่อมแซมนะฮะไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับโดยรวมเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าโดยรวมเนี่ย body ค่อนข้างเดิมแล้วสีค่อนข้างเดิมเลยด้วยนะคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะให้แรงม้าทั้งหมด 241 แรงม้านะครับและเครื่องตัวนี้เป็นดีเซลล้วนด้วยที่ต้องบอกเลยว่าทั้งถึกทนและประหยัดผมยกให้รุ่นนี้เลยครับโครงสร้างด้านหน้านะครับก็เช่นกันครับสวยงามเช่นกันน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการแกะฝาเดิมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะจาก MercedesBenz ยังอยู่ครบหมดนะครับการันตีให้เลยครับว่าโครงสร้างคันนี้สวยแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหา CLS 300D ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยครับ สวยจริงครับ รถสภาพสวยแบบนี้ NP Auto Trade จัดให้ราคาพิเศษเลยครับ 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ หรืออยากจะมาชมรถด้วยตัวท่านเองนะ เราสามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยว่า NP Auto Trade นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะ อยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะ สามารถทักไลน์แอดนะครับที่ @npautotrade นะ ผมมีฝ่ายขายมีพนักงานขาย รอให้บริการเพื่อนๆท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับ